各位朋友，值此曼谷中国文化中心成立十周年之际，我谨代表中国驻泰国大使馆表示热烈祝贺，向长期以来关心并支持中泰文化交流和中心发展的各界朋友致以崇高的敬意和衷心感谢。国之交在于民相亲，中泰是友好邻邦，在两国高层和各界的支持推动下，中泰人文交流蓬勃发展，硕果累累。曼谷中国文化中心成立十年来，用心、用情、用力讲述中国故事，传播中国声音，着力向泰国各界展示真实、立体、全面的中国形象，同时致力于更好地让中国人民了解泰国，为促进两国民心相通、实现两国关系好上加好、亲上加亲发挥了积极作用。衷心期待曼谷中国文化中心以成立十周年为契机，再接再厉，昂首奋进，继续讲好中国故事，深化对泰友好交流，共同推动中泰全面战略合作伙伴关系不断迈上新台阶。谢谢大家。
ในโอกาสปีนี้เป็นปีที่สำคัญยิ่งที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศจีนณกรุงเทพได้เฉลิมฉลองครบรอบการสถาปนาก่อตั้ง สิบ ปี ศูนย์วัฒนธรรม แห่งประเทศจีนณกรุงเทพ ได้สร้างคุณประโยชน์ คุณูปการอย่างใหญ่หลวงต่อความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีน ความสัมพันธ์ด้านวัฒนธรรมของประเทศไทยและประเทศจีนได้เจริญ รุดหน้าก็เพราะ ความร่วมมือ การลงแรงลงใจการทำงาน ของศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศจีนณกรุงเทพร่วมกับหน่วยงานเครือข่ายต่างๆในประเทศไทยภาครัฐบาล รัฐวิสาหกิจ เอกชน มหาวิทยาลัย และมูลนิธิสมาคมต่างๆ ความร่วมมือทางด้านวัฒนธรรม ถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งทำให้จีนและไทย มีความใกล้ชิดนะมีความร่วมมือการค้าการลงทุนการท่องเที่ยว การกีฬา เพิ่มมากขึ้นนี่คือผลงาน ของความร่วมมือระหว่างไทยกับจีนของศูนย์วัฒนธรรม แห่งประเทศจีนณกรุงเทพผมขอชื่นชม และขอสนับสนุน งานทางด้านวัฒนธรรมของทั้งสองประเทศตลอดไปด้วยครับ
เนื่องในโอกาสครบรอบ สิบ ปีของศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศจีน ณ กรุงเทพ ผมใคร่ขอแสดงความชื่นชม ยินดี และก็ขอบคุณต่อศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศจีน ณ กรุงเทพ ที่ได้มีความสัมพันธ์และดำเนินการร่วมกับประชาชนพี่น้องคนไทยตลอด สิบ ปีที่ผ่านมา มิติทางด้านวัฒนธรรม เป็นเรื่องที่ลึกซึ้งและมีความกว้างขวาง ในการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องประชาชนทั้งสองประเทศ อาจจะมากกว่ามิติทางด้านการทำมาค้าขายหรือเศรษฐกิจเสียด้วยซ้ำไป การที่มีศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศจีน ณ กรุงเทพมาครบ สิบ ปี จึงเป็นเครื่องบ่งชี้ถึงความสัมพันธ์ของพี่น้องประชาชนทั้งสองประเทศ ที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดสนิทสนมกัน และหวังว่าความเจริญงอกงามของความสัมพันธ์ของประชาชนทั้งสองประเทศจะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นเป็นลำดับ และมีความยั่งยืนมากขึ้นในอนาคต
ในวาระโอกาสครบ สิบ ปีแห่งการก่อตั้งศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศจีน ณ กรุงเทพ ถือเป็นช่วงเวลาแห่งความสัมพันธ์อันยาวนาน ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒและศูนย์แห่งนี้ได้แลกเปลี่ยนองค์ความรู้ ร่วมมือกันสร้างสรรค์กิจกรรม ผ่านความร่วมมือในรูปแบบต่างๆ ทั้งการแลกเปลี่ยนบุคลากร คณาจารย์ การจัดกิจกรรมให้กับเยาวชนและนิสิต ซึ่งตลอดระยะเวลาที่มีความร่วมมือกัน ระหว่างมหาวิทยาลัยกับศูนย์แห่งนี้ ยิ่งนานวัน ความสัมพันธ์ยิ่งแน่นแฟ้น และเราจะมองไปในอนาคตร่วมกัน ดังภาษาจีนที่ว่า เสียหวู่ จือจิ้ง การเรียนรู้ไร้ที่สิ้นสุด และความงอกงามในครั้งนี้ เราจะร่วมสร้างไปด้วยกัน เพื่อเป็นโอกาสให้เกิดการเรียนรู้ แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมของเยาวชนและคนไทยต่อไป
ไทยและจีนมีสายสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมาอย่างยาวนาน ในโอกาสที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศจีนณกรุงเทพครบรอบ สิบ ปี นับเป็นทศวรรษแห่งความร่วมมือที่ก่อให้เกิดสายสัมพันธ์ที่ดี ระหว่างสองวัฒนธรรม ระหว่างสองแผ่นดิน จากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางด้านศิลปวัฒนธรรม ดิฉันเชื่อมั่นว่าก้าวต่อไปในอนาคต ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศจีนณกรุงเทพจะเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญสำหรับผู้ที่สนใจ ไม่เพียงแต่เฉพาะสำหรับเยาวชน แต่ยังเปิดกว้างสำหรับบุคคลทั่วไปทุกเพศทุกวัย ในโอกาสครบรอบ สิบ ปี ขอให้เป็นก้าวที่สำคัญ มั่นคง และยั่งยืน ของศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศจีน ณ กรุงเทพตลอดไปค่ะ